เราจะบันทึกยอดยกมาของเจ้าหนี้นะคะ เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้ คลิกไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Set Balance Data ค่ะ ประเภทเอกสาร บี ไอ ถูกต้องแล้วนะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลิกปุ่มโอเคเลยค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ เอฟ สาม เพิ่มเลยค่ะ เลขที่นะคะ ให้ใส่ ศูนย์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 หนึ่ง ค่ะ เลข เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ส่วนวันที่นะคะ เป็น เป็นวันที่
สวัสดีครับผมนะครับจะ
ยี่สิบสี่
สวัสดีครับผม
เดือน สิบสอง ปี ห้าเจ็ดนะคะ
ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทนะครับ เราก็ไปที่
ต่อมา
ระบบ บัญชีแยกประเภท
รหัสแผนกนะคะ เป็นไม่ระบุค่ะ
กดเข้าไปครับผม
คลิกแล้วก็ enter
แล้วก็กด เครื่องหมายบวกด้านข้างครับ
ต่อมา
แล้วก็ไปกดไปที่ฝั่ง
รหัสลูกหนี้ รหัสเจ้าหนี้นะคะ
แล้วก็กด
ใส่ จุดแล้วก็ enter เลยค่ะ
เมนูใส่ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทครับ
เลือกบริษัทยันมาเลยค่ะ คลิกที่บริษัทยันมาแล้วคลิกที่ปุ่มเลือกนะคะ ต่อมาไปที่ยอด ยอดเงินสุทธินะคะ เป็น สี่หมื่นสามพันสองร้อย ค่ะ โอเค กด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ต่อมาอันนี้ก็กดออกนะคะ เพราะเราจะบันทึกแค่รายการเดียว
กด
แล้วก็
บันทึกยอดยกมาต้นงวดของบัญชีแยกประเภทเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม
เราได้ เราได้ยอดเจ้าหนี้ยกมาแล้วนะคะเราก็กดออกได้เลยค่ะ
จะขึ้นสำนักงานใหญ่ เรากด